สวัสดีครับ วันนี้ที่วัด ก๋งน่านนะครับ เรามาเที่ยว
ใส่ช่องให้เต็มเลยลูก ลูกหลานญาติโยมทุกท่านใส่ช่องให้เต็มเลยแลกเลยโยม
ชมบรรยากาศวัดก๋ง
ตามเจตนา
วัดก๋งน่าน
สาธุนะสาธุนะโยมนะ อธิษฐานนะมีใบอธิษฐานอยู่ลูกมีใบอธิษฐานอยู่ อธิษฐานซึ่งอาตมาได้บันทึกเอง ขอให้บุญรักษานะมาวัดศรีมงคลก็ขอให้มีโชคมีลาภได้ความเป็นมงคลกลับไปมีโชคมีชัยไปตลอดกาลนานจากทำมา กิจการงานใด ก็ให้ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จ ไม่กลับโยมไม่กลับได้นะสาธุนะโยมนะ สาธุสาธุอนุโมทามิ ทำบุญในครั้งนี้ก็ขอให้
คุณลูกค้าเรามาทำบุญครับ
ก ลับมาเป็น
ใจบุญมากครับ
โยมนำเอาปัจจัยคือว่าทรัพย์ภายนอกมาสร้างให้เกิดเป็นทรัพย์ภายใน แล้วทรัพย์ภายในในตรงนี้จะดลจิตดลใจดลบารมีของท่าน ให้กลับไปเป็นทรัพย์ภายนอกได้ดำรงชีพมั่งมูลโดยเงินทองเข้าของสัมปติร้อยเท่าหมื่นเท่าแสนเท่าล้านเท่าทวีคูณหยิบก้านตุงชัยไปเลยโยมแม่โยมแม่หยิบก้านตุงชัยไปเลยเขียนชื่อนามอันเป็นมงคล ใส่ไว้ในตุงชัยตุงปัจจัยเศรษฐีอธิษฐานปักไว้ที่เจดีย์ทราย
บรรยากาศวัดก๋งครับ
สาธุนะโยมแม่นะสาธุสาธุอายุวันโนสุขังพลังอายุทีฆาพระวันตุเต
เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโบสถ์กันครับ มีหลายมุมให้เที่ยวครับให้มุมให้ถ่ายรูปครับ
สุขภาพแข็งแรงนะอายุ 120 ปี120 ปี 120 ปีได้อยู่กินอยู่ทานอยู่ค้ำชูพระพุทธศาสนาพ้นทุกข์
ข้างบนก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติดอยภูคานะครับ